ไงว่ามันดูเหมือนชุดน้ำชาไหมลูก
อ๋อก็ไม่นะคะก็เหมือนกี่เพ้ากี่เพ้าสมัยใหม่ เพราะว่าแบบเหมือนกับเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอยากร่วมอยู่ในโชว์ด้วยใช่ไหมคะวันนี้ก็เลยอยากได้ชุดที่แบบอลังการนิดนึงพวกเราก็มาในคอนเซ็ปต์ของประเทศจีน
ครับผมใช่
พี่บอยรู้สึกยังไงบ้างคะที่เห็นเฟย์ใส่ลุคนี้
ครับ สวยดีครับผม
ก็ไหนก็สวย
รู้สึกไงว่าคนแซวว่าเหมือน
แต่ต้องแบบ
สวยสวยสวยดีฮะ
รดน้ำชาตอนเช้าเรารู้สึกยังไงตอนที่เราเห็นตอนนี้
คนที่ใส่ก็คือพี่ใช่ไหม
ทุกคนแซวที่หนึ่งที่
รู้สึกยังไงอะคะก็รู้สึกขำๆค่ะ
ทุกคนคิดเหมือนกัน
ไม่ได้รู้สึกอะไรคุณรู้สึกอะไรบ้าง
เฮ้ยโยนเหรอครับเนี่ย
ชอบการสะกิด
รู้สึกอะไรบ้างคะ
ไอ้พูดดิ
ก็นักดีก็เป็นแบบว่าเป็นชุดโชว์ของทางทีมงานเขาอะไรอย่างนี้
แล้วตอนแต่งออกมาเจอกันแล้วรู้สึกไหมคะ
อาจจะ ความจริงก็ตอนนั้นก็ไม่นะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้ว่าธีมมันคือเป็นเกี่ยวกับเจ้าพ่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้คิดเพิ่งจะมามีคุณนะสะกิดให้คิดนะครับผม
ตอนแรกไม่ได้คิด ใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้ดูบนเวทีแล้วไม่เหมือน เอาย้อนกลับไปทำไมถึงตัดสินใจรับงานคู่กัน
ครับ
งานแรกเลย
ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เราก็มีรับงานคู่กันบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอีเวนต์ก็มีติดต่อมาบ้างแหละแต่ก็จะมีคิวแบบฉวัดเฉวียนไม่ตรงกันบ้างนู่นนี่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งจะมามีงานนี้เป็นงานแรกที่แบบคิวได้ตรงกันแล้วก็ได้ออกมาทำงานด้วยกัน
ใช่
ตัดสินใจยากไหมคะงานคู่คนก็ต้องมาจับจ้องเลยค่ะ
ก็คือไม่ได้ตัดสินใจอะไรยากมากแต่ว่ามันก็จะมีการคุยกันนิดหน่อยว่าเอ้ยแบบมันอาจจะเขินๆบ้างอะไร
แล้วใครเขินมากกว่ากัน
ก็เขินตอนมีพี่ๆอยู่ตรงนี้นะ
โอเคไม่ค่อยมีอาการ
เฮ้
ผมทำไม
ย
ผมก็เฉยๆนะครับ
ไม่
เป็นไงคะออกงานคู่
ครับก็ดีครับก็แบบว่าสนุกดีราบรื่นดีครับผมตอนแรกคิดว่าจะเขินมากกว่านี้
ตอนนี้มีงานคู่ติดต่อเยอะแค่ไหน
มีไหมก็มีความจริงก็มีเรื่อยๆครับครับผมก็มีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่างานก็หลากหลายกันไปครับมีทั้งออกอีเวนต์มีทั้งแบบว่าโพสต์รูปหรือว่าแบบถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับเราก็ดูเป็นตามความเหมาะสมของแต่ละงาน
ก็มีเรื่อยหลังจากวันนี้ก็มีพรุ่งนี้อีก
ค่าตัวเพิ่มไหม
ไม่ ครับผม รับได้แพ็คคู่ราคาเดิม
ปกติเราออกเดี่ยวปกติเราออกเดี่ยวมันก็มีค่าตัวเราแค่คู่ราคาเดิมยังไงไม่เข้าใจ
มันร้อนเกินไป
ไม่คืออย่างนี้คือปกติเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องงานแพ็คคู่หรืออะไรแต่ว่า ก็ต่างคนต่างทำงานแหละแต่ว่าถ้าเกิดมีติดต่อเข้ามาเป็นงานคู่เราก็ยินดีแต่ว่าแบบก็มีหลายคนถามเหมือนกันติดต่อมาอย่างเงี้ยว่าแล้วมีราคาพิเศษแบบหมายถึงว่าต้อง
เพิ่มมา
ราคาคู่รัก
เพิ่ม ราคาคู่แบบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแบบไปทำงานก็เราก็เหมือนมาทำงานกับคนที่เราแบบ สนิทด้วยมันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเพิ่มราคาอะไรผมก็เป็นราคาเดิมๆครับผมไม่ได้มี
รัก
top up ราคาอะไร
อย่างเฟซซื้อมาฝากพี่เขาบ้าง
เหมือนกัน
ซื้ออะไรมาฝากเหรอคะซื้อส่วนใหญ่ซื้อพวกแบบวิตามินอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรแก่
ไม่ก็สุขภาพร่างกายเรื่องสำคัญ
ใจเย็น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 รอ
น้อยเอง
สุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญค่ะ
เป็นห่วงสุขภาพข้อหกข้อเข่า
ถูกต้อง อะไรมากกว่านั้นก็คือหนักแล้วแบกกลับมาไม่ไหว
แล้วสงกรานต์นี้มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีเลยครับของผมก็สงกรานต์ปีนี้ก็อาจจะอยู่กับที่บ้านครับ ครับตอนแรกก็มีแผนจะไปกับที่บ้านเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็กลัวเรื่องแม่ก็กลัวเรื่อง โควิดนิดหน่อยครับก็เลย น่าจะไม่ได้ไปไหนจะอยู่กรุงเทพครับ
เจก็เหมือนกันคิดว่าน่าจะพักผ่อนอยู่ที่นี่แล้วก็มีถ่ายงานบ้างบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนหยุดเราไม่หยุด
เรียกที่บอกมีฝากซื้ออะไรน้องไหมน้องก็ยังติดแบบว่าเป็นหรือว่า
ความจริงแล้วก็ไม่ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษครับเขาคิดถึงอะไรก็เดี๋ยวเขาก็คงจัดมา
เราได้อะไรไหมคะ
ไม่มี
เขาก็พูดถึงเราไง
ไปรับไหมไปรับไหมไปรับไหมตอนนั้น
เปล่าเปล่า
แล้วบอยชื่นใจไหมแบบน้องเขาเป็นห่วงสุขภาพเราอะไรเงี้ย
ใช่ ชื่นใจ ใช้คำว่าชื่นใจ
สุขภาพเขาแบบว่า
อะไรนะฮะ
สุขภาพเราซื้อวิตามินมาให้เรารู้สึกไงบ้าง
เขาห่วงสุขภาพเรา
ดีครับรู้สึกดี เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราครับผม
จริงๆเคยได้ติดตามที่พี่บอยให้สัมภาษณ์ตลอดนะ
ก็ติดตามนะคะบางอันก็ติดตามบางอันก็อาจจะแบบลืมดูบ้างหรือบางอันพี่บอยส่งมาให้ดูบ้างอะไรอย่างงี้ทวงเครดิต
ไอ้ที่ส่งมาให้ดูคือส่วนมากจะเป็นพาดหัวแบบไหน
อย่างเช่นว่าแบบวันนี้ชมคุณน่ารักด้วยนะ
รู้สึกว่า
ยื่น
เจรู้สึกว่าเขาข้างรักเหมือนแบบที่หลายคนแซวไหมคะ
ทุกคน
ก็รู้สึกว่าเป็นคนเต็มที่แต่ว่ารู้อยู่แล้วพี่บอยเป็นคนที่ปกติคือเป็นคนใส่ใจคนอื่นมากๆแล้วก็เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำอยู่แล้ว ก็
เรื่องคุณผมก็เต็มที่
รู้สึก ก็รู้สึกว่าคุณก็แบบใส่ใจเราดีแต่ถามว่าคำว่าคลั่งรักของแต่ละคนมันก็อาจจะเลเวลไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่ะแล้วของเราอะของเรารู้สึกว่า
ก็ใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้ว
ถ้า
ใกล้ๆแล้วใช่
เขาหวานไหมคะเป็นคนแบบ หวานขนาดไหน
ก็หวานประมาณนึง
อันนี้ผมไปยืนตรงนู้น
พี่บอยก็หวานหวานนะคะก็เป็นคนหวานประมาณหวานกว่าที่พี่คิด
อ่า
อะไรมาก
เราคิดว่าเขาเป็นคนยังไง
ก็ตามที่พี่คิดเลยแบบว่าแบบ
เรียน
กวนๆอย่างเงี้ยหรอ
ตลกตลกเน้นอะไรประมาณพวกนั้นค่ะแต่ในความเป็นจริงก็คือเป็นคนแบบค่อนข้างจริงจังค่อนข้างแบบมีความ
แต่สิ่งที่เห็น
รับผิดชอบค่อนข้างแบบหมายถึงว่าความเป็นแบบ
โอ้คือภาพลักษณ์ผมดูไม่รับผิดชอบเลย
ไม่รับผิดชอบแบบดูแลต่างๆเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ detail อะไรประมาณ
ยิ่งถูกใจ
อยากให้บอยดูสายตาเฟย์เวลาพูดดูจริงจังมากดูแบบ
ดูจริงจังใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมไปดูตอนทีหลังครับ
จริงจัง แล้วตอนนี้เรียก
เรียกว่าแบบถูกใจใช่เลยใช่ไหมคะ
ก็เรียกว่านะตอนเนี้ย
ไม่เพราะว่ามันติดอยู่อย่างเดียวเพราะว่าเมื่อวันเสาร์เขายังบอกว่าเขายังไม่เรียกสถานะว่าแฟนวันนี้ก็เลยมาถามเฟย์ว่าสถานะ
ทุกคนอยากได้ยินคำนั้นอยู่ที่เฟย์
ถามไปก็ไม่ได้อยู่แล้วต้องให้ทางผู้ชายเขาพูดก่อน
เอาอย่างนี้คือ ไม่คือ
น้องไม่ติดนะ
อันนี้ก็คือเป็น เรียกว่าไงดีอ่ะคือหลายๆคนก็อาจจะนึกว่าแบบเออเราสองคนแบบว่ากักหรือเปล่ายังไม่พูดหรือเปล่ากักคำพูดสถานะแฟนไว้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ในความเป็นจริงก็คือ ก็ยังไม่ได้เป็นแฟนจริงๆครับยังเป็นแค่คนคุยกันจริงๆเหมือนอย่างที่วันนั้นผมโดนถามแหละว่าแบบเฮ้ยแล้วได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีการ พูดกันบ้างแต่ก็คือไม่ได้พูดกันจริงจังมากหรือเราก็ไม่ได้ไป
จริงจังกับ status
ซีเรียสหรือไปโฟกัสมากอะไรอย่างเงี้ยก็ปล่อยให้เป็นไปตามเวลาเป็นไปตามธรรมชาติเดี๋ยวถ้ามันจะเกิดขึ้นเองเดี๋ยวก็ปล่อยให้มันเกิดตรงนั้นไป
แล้ววันนี้เป็นไงคะมีความสุข
ตอนนี้ก็คุยกันมากขึ้นรู้จักกันมากขึ้นไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็ดี
กับคุณแม่อะค่ะเขาพี่บอยเขาผ่านยังไงไหมคะ
คุณแม่เหรอคะก็ <laughs> คุณแม่ก็อ๋อก็จะอยู่ในสายตาคุณแม่ตลอดที่จริงแล้วไปมาลาไหว้ตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าไว้ใจหรือเปล่าวันนี้แม่ถึงมาประกบเลย
วันนี้แม่ก็มา
ไม่ปกติคุณแม่เหมือนจะมาช่วยดูแลเฟย์อยู่แล้วค่ะ
ใช่คุณแม่
ก็โอเคพี่บอยเขาก็คุยกับผู้ใหญ่คล่องอยู่
พี่บอยเจอคุณแม่บ่อยไหมคะแม่น้องเฟย์
ครับก็มีเจอบ้างครับอย่างเช่นแบบเวลาไปส่ง ไปรับไปส่งเฟย์ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีเจอคุณแม่ก็ทักทายสวัสดี
เราก็จะเรียบร้อยเลยครับเก๋
ครับคุณแม่ครับ
ท่านั้นเลยพี่บอยท่านั้นเลยท่านั้นเลย
จริงเหรอ ครับ
น้อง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 
อะไรอย่างนี้บอยจะพาไปเจอแม่เราไหมเพราะว่าแม่เราก็
ผมจะ ต่อเป็นภาพ
เออ
request อยากเจอน้อง
เจอแม่ทิพย์ยังเจอแม่ทิพย์
เคยเจอครั้งหนึ่งตรงที่สตูดิโอค่ะ
สตูดิโอ
แต่เราก็ท่าอย่างนี้เหมือนกันค่ะ
ต่อไปนี้ผม
เออเราวันนี้อะไร
ต่อไปนี้คืออะไรครับ
ต่อไปนี้ผม
เรียบร้อย
จะไปแอคอะไรอยากใครได้เลย
ไม่ทำได้เลย
ครับผม
ถามตอบไม่ถูกเหมือนกัน
เวลาคนจำมากๆเฟย์เขินนะ
ช่วงแรกๆก็จะมีเขินบ้างนะคะแต่ว่าช่วงหลังก็เห็นพี่บอยเหมือนเขินกว่าเราก็รู้สึกว่าก็สบายสบายขึ้น เริ่มแบบคุยกันแบบคุ้นเคยขึ้นอะไรเงี้ยก็ชินกับการที่คนแซวมากขึ้น
อืม
แล้วมันกดดันหรืออึดอัดไหมเวลาคนจับตามองคู่เรา
คิดว่าไม่ใช่คำว่ากดดันหรืออึดอัดนะคะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วแหละแต่ว่า ก็แค่ว่าทุกคนก็ยังรอสถานะอะไรต่างๆก็เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามลำดับขั้นตอน
อยากรู้ว่าสิ่งที่เปิดใจแบบยอมคุยกับพี่บอย
เขาอะเหรอ
ดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาด้วย
สิ่งที่เปิดใจก็คือว่า คือพี่บอยเป็นคนที่
อยากรู้อยากรู้
เขาเป็นคนที่จะทำอะไรเขาจะทำให้สุดอะไรเงี้ยถ้าวันนี้เราไม่คุยด้วยเยอะวันอีกวันหนึ่งเขาจะมาคุยด้วยแบบเยอะขึ้นมากกว่าช่วงแรกๆเลยช่วงแรกอาจจะมี
เฮ้ย ใช้คำว่าช่วงแรกๆเป็นอย่างนู้นตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ด้วย
อย่าว่ายังไงคะ
สม่ำเสมอสม่ำเสมอ
อ๋อ คือแบบเราก็จะรู้สึกตอนแรกๆเราก็ยังไม่แน่ใจพี่บอยเขาจะเป็นคนยังไงนะจะอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยแบบเว้นระยะห่างนิดนึงคุยน้อยๆนิดนึงแต่พี่บอยเขาก็จะแบบมาเรื่อยๆมาทีๆ
เออ
อะไรอย่างงี้
คือเขาจีบแบบไม่ยอมแพ้เลย
ถ้าพี่ถาม
ก็ ไม่ยอม
ไม่ถ้าพี่ถามอะไรที่ไม่แน่ใจคืออะไรในช่วงนั้นน่ะ
แต่ว่า อ๋อไม่หมายถึงไม่แน่ใจในแง่ที่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักพี่คนนี้ดีด้วยคือปกติเนี่ยเคยเจอกันตามงานใช่ไหมคะแล้วก็เจอกันผ่านแบบกลุ่มเพื่อนบ้างแต่ว่ายังไม่ได้เคยคุยกันแบบจริงจังขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอุ้ยพระเอกเป็นคุณบอยเป็นพระเอกอย่างเงี้ยมาคุยกับเราแล้วจะเป็นอะไรยังไงก็จะมีความแบบระวังนิดนึงตอนแรกอันนี้พูดแบบจริงๆ
อืม
ครับ
อืม
แต่ว่าพอคุยไปก็คือพี่บอยเขาก็เป็นคนที่ มีความใส่ใจมีความแบบ นึกถึงคนอื่นเยอะแล้วก็แบบว่าคอยแบบช่วยช่วยนู่นช่วยนี่เรื่องเล็กเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารัก
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เคยได้ฟังไหมคะว่าเขารู้สึก
เขาก็มีพูดบ้างครับเพราะว่าผมก็เคยถามเขาแหละเอาตรงๆผมก็อยากรู้นะเพราะว่าสิ่งที่หลักๆที่เขาพูดก็คือจะแบบเป็นเรื่องว่าเขาก็รู้สึกว่าผมแบบเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขาดี ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จริงๆเฟย์กระจายความเด็กไปเขายังไงบ้างเพราะทุกคนแซวว่าบอย
เด็กลง
เด็กลง
แซว
พี่บอยเหรอที่จริงเขาเด็กของเขาเองเลยนะที่ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เฟย์เป็นคนแบบกระจายให้ใช่ไหม
ไม่รู้
แบบว่าคุยเสียงสองบ้างหรือว่าแบบ
เสียงสองยังไงเสียงสองยังไง
เออเพราะวันนั้นเขาไม่ยอมพูดเสียงสอง
ไม่ยอมทำให้ดูอ่ะ
วันเสาร์เมื่อวันเสาร์ไม่ยอมพูดเสียงสอง
หรือว่าแบบว่า หรือว่าแบบ คือจะได้เห็นมุมแบบอ้อนๆของพี่บอยมากขึ้น
อาทิเช่นที่จะได้เขียนโปรยถูก
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะ
ยังไงเหรอ
เออ
เท่านี้ก่อนละกันวันนี้
เขามีแบบค้าขาไหมเขามีค้าขาไหม
ไปพรุ่งนี้บ้าง
มีไก่งานต่อพรุ่งนี้
ไปพรุ่งนี้บ้างพรุ่งนี้บ้าง
ใช่เขามีดังดัง
พรุ่งนี้อย่าลืมไปด้วยนะ
มา
เขามีดังดังมีค้าขาไหมคะ
มีอะไรนะคะ
แบบพูดค้าขาเลย
อ๋อมีค่ะมีครับก็พูดจาเรียบร้อยอยู่นะเรียกคุณเรียกอะไรเงี้ยที่จริงเขาจะเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องนี้ด้วยถ้ามันเมื่อไหร่แบบเฟยพูดจาแบบไม่ค่อยเรียบร้อยพี่บอย จะแบบ คุณพ่อ
อ่ะถาม พี่บอยจริงๆเฟย์ดุไหมเพราะดูเหมือนเฟย์ก็เป็นคน มีหลักการนี่ก็ดุไหม
เขาเป็นคนมีหลักมีการครับทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนครับมีแบบว่าอะไรนะ
เอาหรอ
แล้วเราอ่ะ
<laughs> ผมก็เป็น แต่ว่าเขาไม่ดุครับเขาก็เป็น
ใจดี
คือแต่ความจริงอะลูกเขาดูแบบเป็นคนใสๆหวานๆแต่ว่าเขาจะมีมุมความเป็นผู้ใหญ่ ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการตัดสินใจนู่นนี่อะไรของเขานะครับว่าเป็นคนมีขั้นมีตอนครับผม
นี่เป็นคำชมใช่ไหมคะ
ชมครับ
เรียกว่าแบบว่าพัฒนาต่อไปเป็นคู่ชีวิตอะไรได้ นำพากันไป
ก็ตอนนี้เท่าที่เราได้รู้จักกันทำความรู้จักกันก็ทุกอย่างก็ดีครับราบรื่นครับก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวแต่ก็ทุกอย่างก็ เรียกว่าทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆครับผมทำความรู้จักไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ครับ
โอเคนะ
ครับพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้จะทำอะไรอ่ะโบยไป
อ่ะพรุ่งนี้มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไหม
พรุ่งนี้อะไรบ้าง
สถานะหรือยังไง
วันที่อ่ะพรุ่งนี้ไม่เป็นอะไรทำแล้วนะ
เออ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวให้พี่บอยพูดเสียงสองให้ฟัง
อ่ะสัญญาแล้วนะ
พูดแล้วนะ
เออ
สัญญาแล้วนะคะ
เสียงสองนะ
โอเค
อ่า
มีการบ้านด้วย
เฟย์ครับบริษัทตรงนี้ค่ะ
โอเค
ค่ะ